สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้รอติดตามรอลุ้นรอเชียร์สาวไทยกันได้เลยนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสาวไทยจะลงแข่งขันนะทางโคโววีลีกเกาหลีใต้เขาจัดการแข่งขันระหว่างทีม IBK Altos พบกับทีม GS caltex นั่นเองนะคะ ซึ่ง IBK ก็เป็นสโมสรที่มีเจ๊ชมพู่พรพรรณเกิดปราดอยู่ ส่วน GS caltex ก็เป็นสโมสรที่มีเจ๊ซินว่าหน้านิ่งท่านนี้อยู่นะคะทุกคนขอแซวพี่เขาสักหน่อยนะ เพราะว่าเวลาที่ซินว่าเขาตบเป็นแต้มเนี่ยพี่เขาชอบทำหน้านิ่งๆนะคะ โหดๆแบบนั้นเลยนะ ไม่ค่อยจะยิ้มนะ ยิ้มบ้างแต่น้อยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เรากลับมาที่เกมการแข่งขันค่ะทุกคนมัวแต่แซวหน้าของเจซินว่านั่นเองนะ ถือว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าอะไรตอนนี้เนี่ยฟอร์ม IBK เนี่ยก็กำลังมาถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นของทาง IBK Altos เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าชนะมาสองนัดติดแล้วนะและในนัดนี้นะคะจะยังคงเป็นขาขึ้นหรือไม่เราก็ต้องมารอดูรอชมการแข่งขันนะคะ ดูจากเกมการแข่งขันที่ผ่านมา การเซตของชมพู่พรพรรณเกิดปราดถือว่าหลอกคู่ต่อสู้ได้ดีอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าได้นำการเซตหลอกของเธอมาปรับใช้กับทีม GS caltex ก็จะสามารถทำให้หลอกตัวบล็อกของทาง GS caltex ได้และชิงความได้เปรียบกลับมาค่ะรวมไปถึงประเด็นต่อมาเป็นเรื่องของบอลแรกนะ วันนี้ขอให้รับบอลแรกให้ดีเถอะ รับแล้วเข้ามือของชมพู่พรพรรณเกิดปราดเถอะ พอรับบอลแรกดีนะคะ ชมพู่จะจ่ายบอลได้สวยจะสร้างสรรค์เกมได้ดีมากยิ่งขึ้น เธอก็จะมองแล้วก็จะใช้ความชาญฉลาดของเธอนี่แหละ ดูว่าควรจะจ่ายบอลไปให้ใครนะคะ เพราะว่าชมพู่นั้นมีไหวพริบที่ดีอยู่แล้ว ขนาดโค้ชของทางยุโรปเนี่ยแต่จำประเทศไม่ได้นะ ต้องขออภัยจริงๆ ถ้าไม่เป็นโค้ชของทางโปแลนด์ก็ของทางอเมริกานะ เคยชมว่าการเซตของชมพู่นั้นนะคะเป็นการเซตที่หลอกคู่ต่อสู้ได้ยอดเยี่ยมอย่างมากเลยทีเดียวนะ ในวันนี้นะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องของการเซตบอล การรับบอลแรกแล้ว ประเด็นต่อมาอยากจะให้ผู้เล่นทุกคนมีสมาธิให้มากนะ ยืนอยู่ในตำแหน่งของตัวเอง เหมือนที่เฮดโค้ชของทางฮุนไดฮิลสเตรทเคยบอกเอาไว้แล้วว่าการที่ทีมฮุนไดฮิลสเตรทสามารถเอาชนะทีม GS caltex ไปได้เนี่ย โค้ชก็สั่งนักกีฬาทุกคนเลยนะคะว่าต้องพยายามปิดซินว่าให้ได้ และทุกคนต้องพยายามรักษาตำแหน่งของตัวเอง คือยืนตำแหน่งของตัวเองเลยนะคะ และในเกมการแข่งขันครั้งนั้น โค้ชสามารถลดอัตราการโจมตีของซินว่าได้สำเร็จ บล็อกลูกตบของซินว่าได้หลายลูกเลยนะคะ ถือว่าได้รับความสำเร็จเลยนะ เราก็อยากจะให้ โค้ชของทาง IBK เนี่ยลองนำคำพูดเหล่านี้มาปรับใช้ในการแข่งขันครั้งนี้ดูนะคะแต่ถ้าเกิดในออมองในมุมกลับกันถ้าเราเป็นโค้ชของทาง GS caltex เรารู้แล้วว่าอ๋อคู่แข่งขันเนี่ยจะต้องมาบล็อกซินว่าแน่นอนยังไงก็ต้องบล็อกตัวตีชาวต่างชาติคนนี้เขาก็จะมีวิธีการปรับเปลี่ยนของเขาค่ะในรูปแบบของโค้ชนะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมาดูเลยนะหน้างานจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ เรื่องการเซตหลอกบล็อกเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะทุกคนเพราะชมพู่ได้แสดงฝีมือให้เราเห็นแล้วนะตอนที่ทาง IBK Altos ได้เจอกันกับทีม Red Spark นะคะชมพู่สามารถหลอกตัว เอ็ม บี ของ Red Spark ได้เลยนะตัว เอ็ม บี ก็คือ Middle Block เนี่ยตามบอลของพรพรรณไม่ทันเลยนะคะผู้มีการจ่ายบอลที่หลากหลายนะทั้งจ่ายบอลสั้นสามเมตรหัวเสาก็จะสลับกันไปแบบนี้นะคะทาง Red Spark เนี่ยก็ไปไม่ถูกเหมือนกันอยู่ช่วงหนึ่งนะอันนี้ใครที่ได้ชมการแข่งขันสดก็จะเห็นเหมือนกันนะคะว่าค่อนข้างที่จะเบลอๆไปเหมือนกันสำหรับทาง Red Spark ในบางช่วงนะคะประเด็นต่อมาเนี่ยนะนอกจากเรื่องของการเซตนอกจากเรื่องของการรับบอลแรกแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของการขึ้นตบทำแต้มค่ะ ต้องมีความเด็ดขาดมากพอแล้วก็สามารถที่จะตบแล้วบอลตายบอลฝังหรือถ้าไม่ได้ใช้ความแรงนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะของการเอ่อหยอดแบบนี้ก็ได้ยกขอยกตัวอย่างน้องสองวิภาวีนะคะหลอกได้สวยมากๆเลยนะน้องสองวิภาวีอ่ะทำท่าเหมือนจะตีหนักๆแต่กลับกลายเป็นว่าหยอดลงไปค่ะแล้วก็กลายเป็นแต้มค่ะโค้ชของทางฮุนไดฮิลสเตรทเนี่ยก็พอใจลูกนี้มากถึงกับยกนิ้วให้เลยนะคะหรือถ้าเกิดว่าผู้เล่นของทาง IBK Altos เนี่ยต้องการจะตีแรงก็เอาให้เด็ดขาดไปเลยนะคะตีหลายๆมุมแล้วก็อย่าตีมุมที่ง่ายที่ง่ายจนเกินไปตามที่เฮดโค้ชของทาง IBK Altos เคยบอกอเบอร์ครอมบี้ไปแล้วนะคะว่าเวลาตีเนี่ยอย่าตีมุมที่ง่ายเกินไปเพราะเวลาที่คุณตีมุมง่ายเกินไปเนี่ยคู่แข่งขันคู่ต่อสู้เขาก็จะรับบอลได้แล้วก็จะสามารถมาทำเกมรุกใส่เราได้เพราะฉะนั้นพยายามตีในมุมที่ยากขึ้นด้วยนั่นเองนะคะโค้ชก็ยังดุอเบอร์คอมบี้ในบางช่วงเลยนะว่าคุณจะต้องพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้นั่นเองค่ะสำหรับประเด็นต่อมาคือประเด็นที่สำคัญมากๆเลยนะคือแผนการของเฮดโค้ชเองค่ะทุกคนโค้ชจะส่งใครจะสลับใครจะดึงใครละเข้าไปเล่นในเกมรับตรงนั้นจะดึงใครไปเซตจะให้ใครมาพักเนี่ยค่ะคือแผนการของโค้ชมีส่วนสำคัญมากๆนะที่จะทำให้ได้รับชัยชนะในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูนะว่าชมพู่เนี่ยลงไปแล้วจะเป็นอย่างไรแล้วออกมาพักมาดูเกมกลับเข้าไปแล้วจะเล่นได้ดีมากขึ้นหรือไม่และในช่วงที่พักเอาคิมฮาคยองลงไปจะสามารถเซตจ่ายบอลให้กับผู้เล่นในทีมได้อย่างแนบเนียนหรือไม่เราก็ต้องคอยดูคอยติดตามชมค่ะโอ้โหมันน่าลุ้นมันน่าสนุกจริงๆนะเพราะว่าเกมการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยทาง IBK Altos เนี่ยกำลังเป็นขาขึ้นอย่างที่ต่ายบอกไปนะคะจังหวะหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะลงตัวเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแต่หลายๆคนที่เกาหลีใต้เนี่ยเขาก็มีการวิเคราะห์เกมก่อนการแข่งขันนะ เขาเทคะแนนไปให้ทาง GS caltex มากกว่าทาง IBK Altos นะคะ เพราะอะไร มันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าทางเกาหลีเนี่ยเขาก็ยังเชื่อมั่นในตัวคังโซฮีอยู่นั่นเอง คังโซฮีเนี่ยเป็นนักกีฬาที่ชาวเกาหลีเขาชื่นชอบมากๆนะ เพราะเธอเนี่ยมีความทุ่มเทในการเล่นในการซ้อมในการแข่งขันอย่างมากเลยทีเดียว และเธอก็ทำผลงานได้ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีแฟนคลับของคังโซฮีเนี่ยเยอะ ชาวเกาหลีเองเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะชื่นชมนักกีฬาที่เป็นตัว local ของเขาอยู่มากเช่นกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยก็จะเทคะแนนไปให้ทาง GS caltex ค่ะ แต่อะไรมันจะเกิดขึ้นเราไม่ทราบ เราต้องมารอดูหน้างานเลยจริงๆนะ ลูกบอลกลมๆลูกนี้เนี่ยจะตีไปเป็นแต้มให้กับทีมไหนได้มากกว่ากัน และที่สำคัญนักกีฬาในทีมไหนจะมีสมาธิมากกว่ากัน ไม่หลุดนะคะ แล้วก็เรื่องของทักษะโอ้โห ค่อนข้างที่จะเชื่อเฉือนกันมากๆเลยนะ ต้องดูหน้างานจริงค่ะทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยห้ามพลาดเลยนะ เกมการแข่งขันในครั้งนี้มันดุเดือดอย่างแน่นอน แล้วก็เชื่อว่ายอดวิวเนี่ยเยอะแน่นอนนะคะคนที่เข้าไปชมในสนามเนี่ยก็เยอะอย่างแน่นอนเหมือนกัน เพราะตอนนี้กระแสวอลเลย์บอลของทางเกาหลีใต้ก็ลุกฮือเหมือนกันนะ ถือว่านักกีฬาสาวไทยเนี่ยสามารถไปปลุกกระแสวอลเลย์บอลให้เกาหลีใต้ได้เยอะเลยนะคะ เอาละค่ะ มารอเชียร์รอลุ้นรอติดตามให้กำลังใจเจ๊ชมพู่พรพรรณเกิดปราด แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดเห็นว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะในวันนี้ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยดูกันได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ